กำนันผู้ใหญ่บ้านฟังข่าวดีทางนี้นะครับ หลังจากที่รอมานานขึ้นเงินเดือน 2,000 บาท มีผลบังคับใช้แล้ว 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ หลังจากที่มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานั้นนะครับ ได้มีมติให้ปรับเพิ่มอัตราเงินตอบแทนตำแหน่ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตร กำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบนั้นนะครับ และล่าสุดก็ได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินตอบแทนตำแหน่งและเงินอื่น ๆ ให้กับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2566 ครับ ซึ่งในระเบียบนี้นะครับ ประกาศนี้ก็จะมีใจความสำคัญอยู่ที่การปรับเงินเดือนให้กับกลุ่มตำแหน่งที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ได้รับลงตำแหน่งอยู่ในวันที่ระเบียบนี้บังคับใช้ ได้รับเงินตอบแทนตำแหน่งเพิ่มไปรวมกับอัตราเงินตอบแทนตำแหน่งที่รับอยู่ในวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับของแต่ละตำแหน่งด้วยนะครับ เป็นอัตราเงินตอบแทนตำแหน่งใหม่ ดังต่อไปนี้ครับ กำนันนะครับให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาทด้วยกัน ส่วนผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้รับเงินเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาทครับ ส่วนแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ก็ให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ 1,000 บาทครับ ทั้งนี้การคิดอัตราใหม่นี้นะครับก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเมื่อคำนวณรวมแล้ว จะต้องไม่เกินอัตราขั้นสูงของแต่ละตำแหน่ง ตามบัญชีเงินตอบแทนขั้นต่ำขั้นสูงท้ายระเบียบนี้ครับ และนอกจากนี้นะครับก็จะให้ทางปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ ให้มีอำนาจตีความและก็วินิจฉัยปัญหาในการปฏิบัติตามระเบียบนี้ได้ด้วยนะครับ และระเบียบนี้นะครับก็จะให้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ